ครับเพื่อนๆผมหวาย LAB 13ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีปีใหม่สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่มาติดตามชมในคลิปที่ผมทำต่างๆ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ร่ำรวยเงินทองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมพาเพื่อนมาให้อาหารปลาบึกที่เลี้ยงไว้นะครับ เป็นการอัปเดตของการเลี้ยงปลาบึกนะครับ อายุที่เอาลงใหม่นี่ก็จะไม่ถึง 1 ปีนะครับ แต่ก็โตดี อาหารสมทบก็มีนะครับ แต่ วันนี้เอาอาหารเม็ดนะครับ เป็นอาหารปลาดุก เพราะว่าโปรตีนค่อนข้างที่จะสูงหน่อย มา ให้เพื่อนดูนะครับ สำหรับเพื่อนๆหลายท่านนะครับ ที่มาถามเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาบึกว่าสมควรปล่อยเท่าไหร่ยังไงนะครับ ก็ 1 ตารางเมตรนะครับ ถ้าคิดเป็น 1 ตารางเมตรลึกประมาณสัก 2 เมตรครึ่งถึง3เมตรนะครับ วัดดูตั้งแต่ช่วงหน้าที่ หน้าร้อนนะครับ ช่วงมีนาเมษาว่าน้ำเหลือประมาณเท่าไหร่ 1 ตารางเมตรนะครับ ไม่ควรจะปล่อยอยู่ที่ประมาณ 10 ตัวนะครับสำหรับปลาตัวที่โตแล้วก็เริ่มทยอยกินนะครับ ให้อัตราส่วนของเขาไม่หนาแน่นจนเกินไปนะครับ เพื่อที่จะเลี้ยงและให้โตนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทั้งมีทั้งปลาบึกแท้ปลาบึกลูกผสม ลูกผสมนี้ก็จะเป็นเขียวมรกต ก็จะเป็นปลาบึก แล้วก็ผสมกับปลาเผาะนะครับ หลังจะออกเขียวๆส่วนเนื้อนะครับ ก็อร่อยนะครับ เนื้อจะเป็นออกสีขาวๆนะครับ แล้วก็ลักษณะวงปากของเขาที่มันเป็นฟัน ก็จะไม่มีนะครับ จะค่อนข้างที่จะออกมาเป็นเหงือกนะครับ แต่ถ้าผสมปลาสวาย เนื้อที่เขาเรียกบิ๊กหวาย เนื้อจะเป็นสี เหลือง แล้วก็รอบปากที่เป็นฟันของเขานะ จะเป็นเขี้ยวเขี้ยวเขี้ยว ส่วนบิ๊กหวายนะครับ ที่ปลาที่เป็นเขี้ยวก็จะชอบกินปลาเล็กปลาน้อยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะ ชอบกินกับพวก แพลงก์ตอน แล้วก็อาหารในบ่อนะครับ จะไม่ค่อยกินปลาเล็กปลาน้อยมากนะครับ แทบจะไม่ค่อยกินเลยครับ นี่ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ เหมาะสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่เลี้ยงไว้หนึ่งสวยงามจะเลี้ยงไว้สวยงามก็ได้ หรือจะเลี้ยงไว้รับประทานในบ้านก็ได้ เลี้ยงออกขายก็ได้ แต่ก่อนที่จะเลี้ยงขายนะครับ อยากให้เพื่อนๆลอง เลี้ยงเพื่อ บริโภคในบ้านก่อน จะได้ดูทั้งราคาอาหาร แล้วก็อัตราการรอดอะไรหลายๆอย่าง ถ้าเกิดว่าเป็นระบบที่น้ำค่อนข้างที่จะมีความเค็มนะครับ เขาจะไม่ค่อยโตนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำกร่อยจะโตเร็วมากนะครับสำหรับน้ำกร่อยจะเลี้ยงปลาดีมาก สำหรับที่ไม่มีออกซิเจนนะครับ ก็สามารถที่จะโตได้ขนาดนี้นะครับ ถ้าเป็นบิ๊กหวายนะครับ ไม่เหมาะที่จะเลี้ยงเพื่อบริโภคเท่าไหร่นะครับ เพราะเวลาต้มจะ มันเยอะเนื้อจะไม่ค่อยแน่นเข้าด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็แค่มา สวัสดีปีใหม่กับเพื่อนๆนะครับ ที่มาเข้าชมมา สนับสนุนมาเล่นด้วยนะครับ สำหรับผมไหวและสามขอลาเพื่อนเป็นเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ